สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวบัน channel คือเก่า สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องข้อยก็อยู่ที่บ้านโนนฮังน้อย เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมหมู่บ้านโนนฮังน้อย เมืองจำพรนี่ล่ะเนาะแขวงสะหวันนะเขต บ้านโนนฮังน้อยก็เป็นบ้านที่อยู่ในเขตชนบทพี่น้องอีกบ้านหนึ่งเนาะ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ในระหว่างชายแดนเมืองอุทุมพรเนาะกับเมืองจำพรเนาะ ตอนนี้ข้อยก็อยู่ที่บ้านโนนฮังน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าว่าพี่น้องท่านใดเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะที่สำคัญก็กดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งติ๊งๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบัน ตอนนี้ก็บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง ฝนก็หากะตกหย่าเนาะ น้ำก็ยังหงยังหยังอยู่ ฝนหากะตกเซาพี่น้อง น้ำในคลองก็ยังเต็มอยู่ บ้านโนนฮังน้อยเนาะก็เป็นบ้านน้อยๆพี่น้อง บ้านประมาณ100หลังคาเรือนนี่แหละเนาะ แล้วก็เป็นบ้านที่ห่างกันพี่น้อง บ้านเรือนของเขาเจ้านะห่างกันเนาะ ข้างซ้ายนี่ก็สิเป็นชายแดนเมืองอุทุมพรเนาะพี่น้อง ส่วนข้างขวานี่ก็สิเป็นเมืองจำพร ทางเส้นนี้ก็เปรียบเสมือนชายแดนระหว่างเมืองต่อเมืองเนาะ บ้านเรือนของเขาเจ้าบ้านนี้ส่วนหลายจะมีแต่เรือนแบบเรือนลีลาพี่น้องเรือนชั้นเดียวเนาะแล้วก็เรือนแบบสองชั้นก่อพื้นเนาะก็คล้ายๆกับบ้านอื่นๆเนาะบ้านนี้ก็แต่ว่าแตกต่างอยู่ที่ว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ในกลางทุ่งพี่น้อง บ้านโนนฮังน้อยนี่ก็มีธรรมชาติสวยสดงดงามพี่น้อง อากาศก็เย็นสบาย แบบเป็นตาอยู่เลยนะว่าซั่น
ລຸຍດ່ຽວຄືເກົ່າ ນີ້ກໍໄດ້ ສາຍດ່ຽວວ່າຊັ້ນ.
ຍັງຢູ່ທີ່ນອກບ້ານຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ນອກບ້ານໂນນຮັງນ້ອຍ. ໃນບ້ານກະ ບ້ານເຮືອນຂອງເຂົາເຈົ້າກະຊິຖີ່ກັນແດ່ເນາະ ນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບ້ານໂນນຮັງນ້ອຍ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຢູ່ທີ່ໃນບ້ານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ກໍຊິເປັນໃນບ້ານນີ້ກໍໄດ້. ໃນບ້ານກໍບໍ່ໃຫຍ່ດອກພີ່ນ້ອງ ນ້ອຍໆ ເພາະວ່າມັນເປັນບ້ານນ້ອຍ. ບ້ານນີ້ຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍກໍບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ສອງສາມຮ້ານ ບ້ານນີ້ເນາະ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍເຄື່ອງແບບແນວກິນພີ່ນ້ອງ ພວກເຂົ້າໜອກເຂົ້າໜົມ ພວກຈ້າມແບບຊີ້ເນາະ ແນວຢູ່ແນວກິນ ແລ້ວກະເຄື່ອງໃຊ້ກະເລັກນ້ອຍເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ້ານຫຼັງນີ້ສີງາມໆເດ້. ບ້ານໂນນຮັງນ້ອຍກໍຊິເບິດເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ້ານບໍ່ໃຫຍ່ ບ້ານນ້ອຍໆ ບ້ານໂນນຮັງນ້ອຍ ກໍລຸຍດ່ຽວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ສາຍດ່ຽວ ລຸຍດ່ຽວຕະຫຼອດວ່າຊັ້ນ. ຮ່າຮ່າ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ເອົາໄວ້ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່.